สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ บางเคสบางสถานการณ์นะคะ อาจจะสลับกันได้หรืออาจจะเกิดขึ้นและอาจจะเกิดกำลังจะเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ แล้วก็ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะ หรือว่าดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ อดีตนะคะ ใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่ชาริออตค่ะ เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เอ็มเพรสนะคะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาววันศุกร์ค่ะ อืม อาจจะคุยกับชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกโดดเด่นในชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ น่าจะบางคนนะ บางคนพยายามที่จะผลักความสัมพันธ์ให้ไปข้างหน้า พยายามที่จะเอาใจ เอาอกเอาใจ เอาใจใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สิ่งที่ให้ไปเขาไม่ได้สนใจ ไม่ได้รับนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขามีเจ้าของ อ่า อาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีแฟนแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของ หรืออาจจะมีคนที่หมายปองเยอะแยะมากมายนะคะ เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอยู่ที่ไหนใครก็รักอะ่ะ อืม เอ่อ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยน เป็นคนที่อยากจะ เขาเรียกว่าปรารถนาดีกับทุกคน แล้วก็ทุกๆคนก็อยากที่จะเข้าหาเขานะคะ อืม นะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เอ่อ แล้วตัวคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นที่พยายามที่จะ offer สิ่งดีๆให้กับเขา พยายามที่จะ เอ่อ มอบ หัวจิตหัวใจความรู้สึกนะคะ อะไรดีๆก็ตามพยายามที่จะ แสดงออกให้เขาเห็นพยายามที่จะมอบให้เขาไปนะคะ แต่ถามว่าตัวเขารับไหมไม่รู้สึกว่า เขายังไม่ได้อยากจะรับไม่ใช่ไม่ใช่แค่ไม่รับของคุณนะไม่ได้รับของคนอื่นด้วยเออประมาณว่าเขาเป็นคนที่ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะแล้วก็รู้ว่า รู้ว่า ตัวเองต้องการอะไร รักตัวเองมากนะคะบางครั้งบางทีการที่รักตัวเองมากเนี่ย มันมีความเห็นแก่ตัวอยู่ตรงนั้นอยู่นิดๆเหมือนกันนะคะตรงนี้เนาะอ่าซึ่ง ในอดีตที่ผ่านมาไมรู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยอืม เหนื่อยกับการ offer เหนื่อยกับการเอาอกเอาใจใครสักคนหนึ่งนะคะอันนี้เป็นหนึ่ง energy นะแล้วอีก energy หนึ่งที่ที่ไม่สัมผัสได้ขึ้นมานะคะบ่งบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับตัวเขาพยายามมากๆแล้วแต่มันหยุดนิ่งมานาน มันหยุดนิ่งมานาน แต่ก็ยังถือกันและกันแต่ก็ไม่ได้พัฒนามากไปกว่านี้ นะคะอย่างที่ไม่บอกว่าสาเหตุที่คุณและเขาหรือความสัมพันธ์นี้มันไม่พัฒนาอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งอาจจะมีเป้าหมายในความสัมพันธ์ที่ต่างกัน นะคะไม่ได้จริงจังตั้งแต่แรกใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้คิดจะจริงจังตั้งแต่แรกนะคะหรือคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือคนใดคนหนึ่งอาจจะไขว่คว้าสิ่งที่ดีกว่าอยู่ตลอดเวลานะคะคือ มันจะมีคนที่คิดแบบว่าจะต้องมีสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่อยู่ในมือมันยังไม่ดีมันต้องดีกว่าแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยน รับสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิต ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอยู่แค่นี้ความจริงมันควรที่จะพัฒนาไปมากกว่านี้แล้วนะหมายรู้สึกว่าคุณและเขาอะค่ะคุยกันคบกันเอ่อมาได้สักระยะหนึ่งที่ ถ้ามันพัฒนาถ้ามันถ้ามันจะพัฒนา มันมันพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปนานแล้วแต่ตรงเนี้ยมันควรที่จะเปลี่ยนแต่มันกลับไม่เปลี่ยนมันควรที่จะพัฒนาแต่มันกลับไม่พัฒนาไงนึกออกปะเออมันก็เลยอยู่แค่นี้นะคะคุณก็เลยรู้สึกว่าอืมหรือว่าเราต้องกลับมารักตัวเองแล้วหรือเปล่าหรือว่าเราต้องกลับมาพิจารณาความสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วหรือเปล่า ว่า มันตอบโจทย์ไหมนะคะมันสามารถที่จะมองเห็นอนาคตได้หรือเปล่านะคะตรงนี้นะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะมาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ไพ่เก้าดาบและเป็นไพ่เด็ดนะคะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกโดดเด่นในชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณหรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เริ่มที่จะเบื่อหน่าย เริ่มที่จะเบื่อในการพยายาม เริ่มที่จะเหนื่อย เริ่มที่จะไม่ได้ดังใจ ความสัมพันธ์หยุดนิ่งตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เอ่อ ไม่รู้สึกว่ามันอาจจะถึงเวลาที่ คนทั้งคู่อะค่ะ อาจจะอยากที่จะหันหลังให้แก่กันแล้วก็ได้ ความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่รู้สึกว่าตัวคุณอะคิด คิดมานานมากแล้วว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป มันจะเป็นไปในทิศทางไหน คุณ คุณเริ่มที่จะไม่ได้แฮปปี้ หัวใจของคุณไม่ได้ฟูนะคะ ไม่ได้มีความสุข มันเริ่มที่จะมีความคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลนะคะ มองไม่เห็นความสัมพันธ์นะคะ นอนไม่หลับเครียดกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เลยทำให้ อืม มันอาจจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่คนทั้งคู่ต้องหันหลังให้แก่กันละ ตัวคุณต้องมองถึงเป้าหมายความสัมพันธ์ของตัวเอง ถ้าหากว่ามันพัฒนาไม่ได้ ก็ไม่ฝืนดีไหม จบดีไหมนะคะ หรือบางคนอาจจะตัดสินใจ ที่จะจบนะคะ ในเดือนนี้แล้วก็ได้เช่นเดียวกัน จบ จบในที่นี้ไม่ใช่ว่า อ่า จบความ จบกับสถานะนี้แล้วก็เริ่มสถานะใหม่ หมายถึงว่าบางคนคุยคุยกันแล้วก็ อ่า จบจากคนคุยกลายเป็นแฟนอันเนี้ยไม่ใช่นะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาชัดเจนว่าคุณและเขาเนี่ย หรือว่าคนทั้งคู่ หรือใครคนใดคนหนึ่งที่ ที่เบื่ออยากจะหันหลัง หรือคนทั้งคู่อยากจะหันหลังให้แก่กันแล้ว คิดมานาน ตัดสินใจมานาน นะคะ แล้วมันอาจจะถึงเวลาแล้วจริงๆที่มันจะต้อง หันหลังให้แก่กันแล้ว แล้วก็ปลดปล่อยกันให้เป็นอิสระสักทีนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่า อันนี้ก็คือแนวโน้มที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ เอาคำใบได้เรนไพ่ The Magician นะคะ สองดาบ สามเหรียญ และเป็นไพ่ หกดาบนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นชาววันพุธ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่อย่างที่บอกว่า หันหลังนะคะ หันหลังไปแล้วนะคะ ไปคือยังไงก็แล้วแต่คืออยู่ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้มีความสุข คุณและเขาลดทอนสถานะความสัมพันธ์ลง หันหลังให้แก่กันนะคะ แต่ว่า อาจจะไม่ได้จากกันโดยโดยโดยไม่ดีอ่ะไม่ได้เกลียดกันไม่ได้โทษกันแต่เพียงแต่ว่าจะมีการพูดคุยเพื่อที่จะลดสถานะนะอาจจะกลับมาเป็นเพื่อนเป็น connection กันได้เป็นเพื่อนกันได้คุยกันได้นะคะแต่ว่าอืม มันมันมันจะต้องพูดคุยแล้วก็จะเกิดการยอมรับนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันคงเป็นได้เท่านี้จริงๆแล้วก็ต่างคนต่างปล่อยกันและกันให้เป็นอิสระแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ ไพ่สิบเหรียญห้าเหรียญและเป็นไพ่ Wheel of Fortune ค่ะชาวราศีธนูลัคนาธนูไพ่ทาโร่แนะนำว่าถ้ามันเหนื่อยก็ปล่อย ถ้ามันหนักก็วาง นะคะบางครั้งบางที เอ่อเรายื้อมานาน มันควรจะไปตั้งนานแล้วความสัมพันธ์นี้มันควรจะจบตั้งนานแล้วเราควรจะ มีชีวิตใหม่ได้ตั้งนานแล้วแต่เรายื้อไงเรายื้อเรายึดติดเรายังผูกติดผูกมัดอยู่ นะคะดังนั้นอย่างที่ไมค์บอกตั้งแต่แรกว่า ถ้าเหนื่อยก็พักถ้าหนักก็ปล่อย นะคะถ้าเหนื่อยก็วางนะตรงนี้นะคะเอ่อ มันคงถึงเวลานะที่ชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงไปไปในอีก step หนึ่งแล้วดังนั้นจักรวาลอาจจะ บ่งบอกว่า สถานการณ์ความสัมพันธ์ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่คุณก็อย่าฝืนนะคะเขากำลังจะผลัก อะไรอะไรต่างๆที่มันไม่ใช่ออกจากชีวิตคุณเพื่อที่จะให้คุณได้รับ energy ใหม่ๆนะคะในอนาคตก็ได้เช่นเดียวกันนะจงรักตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะก็จะประมาณนี้นะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับใบมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยใหม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ